ไผ่ครับ
บ้านดอนไผ่เนาะครับ ดอนไผ่ตำบลศรีสุข
ตำบลศรีสุข
อำเภอแก้งสนามนางครับ ผมนี่
ครับ
เป็นจังไดเป็นตาเปิดราคาบ่ตัวนี้
ถ้าได้ก็ นั่นเนี่ยห้อง
สวัสดีครับ พบกับช่องเก้าชนะจนเนาะครับเนาะ ครับช่องนี้ก็สินำพาสาระ หลากหลายครับผมสาระทั่วไปเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นด้านเกษตร ด้านปศุสัตว์ นะครับเนาะงัวควายพวกนี้นะครับ บางเทื่อก็สิไปพ้อควายคอกใดเพิ่นเปิดราคานะครับก็สิเอามาแนะนำหรือบางคอกก็สิ พาชมบรรยากาศของคอกควายคอกงัวนะครับเนาะเมืองไปนำ ครับก็จากที่คลิปที่แล้วนะครับเนาะได้ลงราคา ควายไปนะครับก็ปรากฏว่าหลายๆคนนะครับเนาะคอมเมนต์มาว่า คือบ่ลงราคาคือบ่เว้านำแน่มีแต่เพลงฟังแท้ว่าซั่นว่าก็เลยเที่ยวนี้ก็เลยเออสิมาจัดเต็มครับบัดนี้ก็สิมา สัมภาษณ์เจ้าของเพิ่นนำเนาะครับเนาะสัมภาษณ์แต่ระหว่างนี้ก็สิให้ชมบรรยากาศไปแล้วก็ผมก็สิบรรยายไปนำเนาะครับเนาะครับผมอ่ะมาครับเมืองนี่อันนี้ ตัวน้อยนะครับได้เป็นตัวผู้นะครับนี่ที่เห็นอยู่นี่นี่ตัวผู้ หนาครับหนางามตัวผู้ตัวนี้ประมาณสี่เดือนนะครับเด้อ นี่สามสี่เดือน เนี่ยครับเนี่ย เห็นในโทรศัพท์นี่ที่บอกได้ครับว่ามันตัวน้อยเลยครับเด้อแต่ว่าคำตัวจริงเนี่ยเห็นจริงนี่ครับมันใหญ่แท้เด้ นี่ ครับ นี่แหละครับ นี่ถังพี่น้องเทียบกับถังนะครับเด้อถังสองร้อยลิตรนั่นแหละความสูงระดับมัน ครับ บัดนี้ความสูงนะครับของแม่เด้อความสูงของแม่นี่สิอยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบห้านะครับเด้อ ร้อยสามสิบห้าบวกนี่ถึงอยู่หรอกครับ เทียบกับเจ้าของเพิ่นก็สิสูงร้อยประมาณร้อยหกสิบ นิดๆเนาะหกสิบต้นๆตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าครับผม ก็บ่ได้ถือเทปวัดไปนำเนาะครับเนาะ ก็เจ้าของเพิ่นก็กะกะไว้ประมาณร้อยสามสิบห้าเพิ่นเคยวัดอยู่ว่าซั่น ครับประมาณร้อยสามสิบห้าเมืองครับเมืองเมืองเมืองหนาอยู่เด้อครับเด้อ นี่เมืองผมก็ ว่ามันหนาอยู่เด้ ใส่พอพันธุ์ดีๆก็น่าสิเออค่อยๆพัฒนาเนาะครับเนาะก็น่าสิโอเคอยู่เนาะ ครับ เห็นเมืองในรูปตัวน้อยเด้อครับเด้อแต่ว่าไปเมืองตัวจริง ใหญ่ใหญ่ผมเห็นแล้วก็เออก็มักอยู่ เปิดเท่าไหร่ครับเปิดเดี๋ยวสิมีบทสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ครับผมก็สิได้ สัมภาษณ์เพิ่นเล็กๆน้อยๆบ่ได้ถามหลายดอกครับ ตอนนี้ก็ให้เมืองไปพี่น้องเมืองผมพยายามสี่สิบเมืองคือถ้าผมสิถ่ายเป็นภาพนิ่งอะครับถ่ายได้ครับ แต่ว่าผมว่าการถ่ายคลิปมาแบบเสียมันสิเห็นรายละเอียดหลายเนาะครับเนาะได้เห็นท่ายางขาเป็นจั่งใดขาถกขาลำบ่ครับ มันเป็นสั่นตัว ผมสิเน้นถ่ายคลิปเด้อครับ เด้อพี่น้องทักถามมาว่ามีรูปเพิ่มเติมบ่บ่มีเด้อครับ เด้อผมว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวนี่สิดีกว่านะครับเนาะเอาเป็นว่าผมก็สิพยายามถ่ายเป็นภาพเคลื่อนไหวเนาะครับเนาะเอามาฟังบางช่วงบางตอนของเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะไปครับ
ผมไอ้นายไพลิน
ครับ
บ้านดอนไผ่ครับ
บ้านดอนไผ่เนาะครับดอนไผ่ตำบลศรีสุข
ตำบลศรีสุข
อำเภอแก้งสนามนางครับ ผมนี่
ครับ
เป็นจังไดเป็นตาเปิดราคาบ่ตัวนี้
ถ้าได้ก็นั่นเนี่ยห้องไว้เจ็ดสิบละ
วางไว้เจ็ดสิบเด้อวางไว้เจ็ดสิบเด้อนี่ตัวนี้เจ็ดสิบแม่ลูกพร้อมแม่ลูก
เออ พบแม่ลูก
ความสูงนี่พอสูงเท่าใดก็ร้อยเท่าใดก็
ประมาณร้อยสามสิบห้า
ความสูงนี่ประมาณร้อยสามสิบห้าพอสูงก็สิประมาณร้อยหกสิบเนาะหกสิบเท่าใดหกสิบ
ครับ ครับ
อ่านี่ครับครับนี่ร้อยสามสิบห้านี่วัดจากคนยืนนี่เนาะ
ครับ
จากนี่ร้อยสามสิบห้าเอาเมืองสดทรงครับนี่อ้วนโพดสิบพอพอสิทับทับอีกแล้วบ่
มันก็บ่ทันได้นั่นก็บ่ทันได้เบิ่งบ่ทันได้ฮู้มันเพราะว่าเจ้าของมันยากเวียก
อืมต่อรองได้เนาะ
ครับครับ
มาเว้ากันเนาะคันสนใจเนาะ
ครับ ครับ
มีเบอร์โทรบ่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
หนึ่งสามสองสอง
หนึ่งสามสองสองนี่ได้ครับนี่โทรมาเลยน่าสนใจ
ลูกตัวผู้
ลูกนี่ลูกลูก
อืม
ข้างนี้ลูกตัวผู้นี่ นอนตมดีครับนี่ ขาใหญ่คักนี่ <laughs> โอ้งามอยู่ลูกกันไทย
ครับ
ให้ลูกงามอยู่เนาะมึงขามันแข็งมันนี่
อืม
ท้ายนี่โอ้กลมเลยล่ะนี่ <laughs> แม่ร้อยสามสิบห้านี่ครับนี่ เจ้าของเพิ่นก็ร้อยหกสิบแล้วครับนี่หกสิบนิดนิดร้อยสามสิบห้านี่ถึงอยู่ลูกก็งามนี่นี่โทรมาโหลดครับ เบอร์โทรให้ไปแล้ว ต่อรองได้ต่อรองได้ ครับเป็นจังไดครับพี่น้องฟังเสียงเจ้าของเพิ่นเว้าแล้ว สนใจบ่คันสนใจจังใดก็ติดต่อมาเด้อครับ ผมก็ได้ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้ว ลองเว้ามาถามมาสอบถามมาหยังมึงเด้อครับเด้อต่อรองราคากันมึงเพิ่นก็พร้อมที่สิลดราคาให้นะครับ เบิ่งเด้อครับบัดนี้เบิ่งเด้อเบิ่ง ผมมักมากมากพุ่นน่ะคอใหญ่คักๆเลยครับพุ่นน่ะโอ้ย เนี่ยครับส่วนสูงเนี่ยเป็นเนี่ยเนี่ยระดับเอวคอเพิ่นสูงร้อยหกสิบกว่าเด้ครับเนี่ยร้อยหกสิบต้นๆล่ะเนาะหกสิบสองหกสิบนี่ล่ะ แสดงว่า กลัวตัวนี้ก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าจังหวะนะครับเนี่ย นี่ หนาๆใหญ่ๆคือกันนะครับเป็นควายบ้านๆเนาะครับเนาะ ก็ บ่ได้ว่าแม่นควายงามที่สิราคาสูง ก็เหมาะสมนะครับเหมาะสมราคา ก็สิมีตำหนิ ผู้ใดเบิ่งเป็นก็สิเบิ่งเห็นว่ามีตำหนิก็ แล้วแต่มักแต่ละคนเนาะครับเนาะ บางคนก็มัก ขนาดนี้ก็ว่าดีแล้วบางคนก็ว่าเอ้ยขาน้อยบ่ ก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อแล้วแต่ มักเนาะ นี่ผมก็สิถ่ายเบิ่งให้รอบๆนี่ล่ะครับนี่ เบิ่ง ขายางเบิ่งการย่างเป็นจั่งใดครับขาทกขาลั่นหยังบ่ ครับก็เบิ่งเบิ่งผม เบิ่งตัวน้อยนำเด้อครับเด้อเบิ่งเบิ่งตัวน้อยมันเขาท่ายืนท่าหยัง พี่น้องก็พิจารณาเอาเนาะผมก็เป็นสื่อ กลาง นำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับเอาเบิ่งนี่เบิ่งด้านนี้เอา ท้ายเป็นจั่งใด เบิ่งลูกครับหนาๆคือกันครับลูกขาใหญ่เลยเลยครับ นี่เบิ่ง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  ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับเนาะ ก็ ระหว่างนี้พี่น้องกับเมืองงัวไปนะครับผมก็สิบรรเอ้ยขออภัยหลายๆเมืองควายไปด้วยครับเด้อผมก็สิบรรยายประกอบไป ครับ สุดท้ายก็ขอฝากนะครับเด้อพี่น้องที่เขามารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือจังเพิ่นนะครับ ไว้รับชมคลิปใหม่ๆครับหาผมไปพ้อ ควายที่สวยงามหรือว่าราคาเหมาะๆก็สิเอามาลงให้อีกนะครับเนาะ ฝากถึงเพื่อน YouTube นะครับเนาะ ก็ฝากนะครับเด้อฝากมากดติดตามไว้นะครับเด้อกดติดตามเป็นเพื่อนให้กำลังใจกันไว้นะครับเด้อ หาจังใดผมก็สิแวะ ไปเยี่ยมที่หลังนะครับเนาะ เยี่ยมทุกคนนั่นแหละครับทุกบ้านทุกหลังคานั่นแหละครับ ก็สิไปมอบกำลังใจดีๆให้นะครับเด้อบ่ต้องย้านบ่ต้องห่วงหยังนะครับเด้อ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ